นิทาน นายจิตร นายใจ วรรณกรรมเสียดสีสามพระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่ สมัยรัชกาลที่ 5วรรณกรรมเสียดสีสังคมมีมาทุกยุคทุกสมัยนะครับ ในบางเรื่องผู้ประพันธ์จะใช้วิธีการเสียดสี บุคคลโดยตรงไม่มีการอ้อมค้อมหรือใช้ตัวละครสมมุติ นั่นคือนิทานเรื่องนายจิตร นายใจ วรรณกรรมเสียดสีสภาพสังคม ในสมัยรัชกาลที่ 5 นะครับเป็นผลงานของ เจ้าพระยาภาสกรวงศ์ พรบุญนาค ซึ่งตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ ดรุโณวาทนะครับ นิทานเรื่องนี้กล่าวเสียดสีสังคมในสมัยนั้นหลายประเด็น แต่ ประเด็นวงการสงฆ์เป็นเรื่องที่ เจ้าพระยาภาสกรวงศ์วิจารณ์อย่างรุนแรงนะครับ โดยมีระบุพระนามหรือนามผู้เกี่ยวข้องอย่างชัดเจน และเปิดเผยตรงไปตรงมา ไม่มีการใช้ตัวละครสมมุติ ผู้ที่ถูกวิจารณ์ก็คือสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาปรเรศวริยาลงกรณ์นะครับ และสมเด็จพระวรรณรัตน์ทัตพุทธสิริ หรือท่านวัดโสมนัส และพระศาสนโสพล สาปุสถีโว หรือท่านศาสนโสพลนะครับ มูลเหตุของเรื่องนี้เกิดขึ้นขณะที่นายจิตรกับนายใจตัวละครหลักของนิทานเรื่องนี้สนทนากันอยู่นั้น ก็มีพระภิกษุรูปหนึ่ง สวมถุงเท้าเหลืองพายเรือผ่านไป นายจิตรกับนายใจ จึงเริ่มวิพากษ์วงการพระสงฆ์ไว้ดังนี้นะ เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านทรงผนวด ท่านไม่ได้ยอมดังนี้เลย แต่ผิดอะไรจากข้อบังคับสิกขาบทสักนิดสักหน่อย ก็ห้ามไม่ให้ลงอุโบสถสังฆกรรม นี่กรมพระปวเรศวิริยาลงกรณ์ ท่านเป็นใหญ่อยู่ในหมู่สงฆ์ ท่านก็ไม่คิดบัญญัติให้เป็นแบบแผนลงให้เป็นแน่ เป็นแต่ชอบทอดพระเนตรดาวเดือนตะวันไปอย่างเดียว ส่วนท่านวัดโสมนัส รู้หลักแข็งแรงในทางธรรม แต่ก็ไม่รู้จักสั่งสอนปลอบโยน ให้คนเข้าใจให้ดี เป็นแต่นึกเข้าก็จะให้นั่งพระกรรมฐาน สอนการก็เกินกว่าคนพึงจะเรียนรู้ เหมือนยังไม่เคยอ่านกอไก่ขอไข่ มาถึงก็ให้อ่านเลยทีเดียว ใครจะไปรู้ ครั้นสงสัยถามไถ่ซักไซ้บ้างก็โกรธว่าล้อ ส่วนท่านศาสนโสพล รู้หนังสือ แปลแต่ไม่คิด หนังสือสั่งสอนอธิบายให้คนเข้าใจ เป็นแต่รู้ว่าคนเดียวเท่านั้น ที่คิดดูก็น่าเศร้าใจในศาสนา เป็นวิชาอันดีแต่ไม่มีผู้ชี้ให้ถูก เป็นแต่สอนให้ฟังธรรมเทศมหาศาสตร์ จึงจะได้บุญ เอาข้าวของไปให้พระกินจึงจะได้บุญ ที่ความถืออย่างไรเป็นการดีนั้น ไม่เห็นมีใครจะคิดถือเลย เทศธรรมชาตินั้นเสียเงินเป็นอันมาก เหมือนเอาพระมาร้องละครเล่น ถ้าพระองค์ไหนเทศทำนองดีๆ ว่ามัทรีหรือชูชกก็ชอบกัน ติดกันเทศมากขึ้นดังนี้ ที่ทำให้ศาสนาเสื่อมทรุดลงทุกที สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาบวรเวชวรยาลงกรณ์ทรงประทับณ วัดบวรนิเวศวิหาร เป็นพระราชโอรสในสมเด็จ พระวรราชเจ้ามหาเสนานุรักษ์ ท่านทรงเชี่ยวชาญในวิชาอักษรศาสตร์ ภาษาบาลี ภาษาขอมโบราณ สำหรับสมเด็จพระวรรณรัตน์ทัพพุทธสิริ หรือท่านวัดโสมนัส เป็นเจ้าวาดวัดโสมนัสวิหาร เป็นผู้แตกฉานในพระปริยัติธรรมและเคร่งครัดในพระธรรมวินัย ส่วนพระศาสนโสพลสาปุตสีโร หรือท่านศาสนโสพล อยู่ที่วัดราชบัณฑิตสถิตมหาสีมาราม ได้รับการยกย่องว่า เชี่ยวชาญในหนังสือ ต่อมาภายหลังได้รับสถาปนาเป็นสมเด็จ พระริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชเมื่อปีพุทธศักราช 2436 นะครับ ด้วยความที่เจ้าพระยาภาสกรวงศ์แต่งนิทานเรื่องนี้วิจารณ์อย่างรุนแรงตรงไปตรงมา และระบุพระนามหรือนามผู้เกี่ยวข้องอย่างชัดเจน ทำให้เจ้าพระยามหินทรศักดิ์ธำรง เพ็งเพชรเป็นกุล ทำหนังสือกราบบังคมทูล ถวายรัชกาลที่ 5 ขอให้ ทรงชำระความ จนกระทั่งมีการตั้งกรรมการสอบสวน เจ้าพระยาภาสกรวงศ์ก็รับสารภาพว่าเป็นผู้ประพันธ์ ขอลูกโทษ ผลที่สุดก็คือ ชี้แจงปรึกษาทูตแล้ว ให้พระยาภาสกรวงศ์สาบานชำระตัวเสีย คาดโทษ เอาเป็นผิดไว้ชั้นหนึ่ง ลางทีเห็นจะเข็ดหลาบได้ จะใช้ต่อไป